สบายดีทุกคนเมื่อนี้เฮาจิมาสอนวิธีป้องกันเนาะป้องกันจากนี่เนาะแอปตัวนี้เนาะที่ว่ากล่องถืนสวัสดิการนี่เนาะตัวนี้นี่เนาะถ้าว่าผู้ใดเนี่ยได้ไปกดหลงกดลิงก์เข้าเนาะจะมีโอกาสถูกแฮ็กเฟซบุ๊กเนาะโดยที่บุหูโตเนาะเขาจะล้วงข้อมูลเฮาโดยเขาจะส่งเฟิร์มแวร์ตัวนี้เนาะเป็นตัวเสื่อมเนาะเพื่อเข้าสู่ระบบ จะมาบอกคนที่ลงไปกดเข้าลิงก์ตัวนี้เนาะหรือว่าบทันได้กดกันแล้วแต่เนาะเฮาคือห้ามเนาะจากอันนั้นมันก็คือเฟิร์มแวร์ที่เขาเอามาไปล้วงโทรศัพท์เฮาเนาะเฮาจะมาบอกวิธีถ้าว่าเฮาไปลงกดเข้าแล้วนี่เขาจะสามารถเข้า Facebook หรือว่าล้วงข้อมูลเฮาได้เนาะมื่อนี้เฮาจะมาสอนเพื่อให้ทุกคนได้หู้น้ากันนอะถึงภัยเนะเาะว่าวิธีป้องกันหรือว่าคนที่ หลงกดเข้าแล้วเนานะเหนวใดเนาะมาเบิ้งนลากันเลยเริ่มรแรกๆเขาก็กลับออกไปก่อนเนาะมามามาที่หน้าเฟซบุ๊กเขาเนาะนี่เนาะหน้าเฟซบุ๊กของแต่ละคนเนาะนี่เนาะเฟซบุ๊กของเราเนาะหลังจากเขาเข้าไปในเฟซบุ๊กของเราแล้วเข้ามาในหน้าตั้งเฟซบุ๊กของเราเนาะมันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะหน้าเฟซบุ๊กของแต่ละคนเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ให้เราเข้ามาที่จุด3จุดนี้เนาะจุด3จุดนี้เอาเข้ามาที่จุด3จุดเนาะติกเข้ามาในจุด3จุดแล้วเอาเข้ามาที่ตั้งค่าเนะตั้งค่าเนาะเข้ามาในตั้งค่า ถ้าบางคนที่โบเห็นถ้าบางคนที่โบเห็นตัวนี้เนาะก็จะเข้ามาในตัวนี้ก่อนเนาะในตัวนี้เนาะตั้งค่าความเป็นส่วนตัวนี้เนาะตัวนี้เนาะดับแรกๆคือเข้าตัวนี้เนาะแต่ถ้าผู้ที่ผู้ที่เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเห็นตัวนี้เลยก็โอเคเนาะก็คือเข้าตัวนี้เลยเนาะหลังจากเราเข้ามาฮอตตัวนี้แล้วให้เรามาติ๊กไซนนี้เนาะ รหัสผ่านและการษาความปลอดภัยเนาะตัวนี้เนาะมันติ๊กเสร็จตัวนี้เนาะติ๊กเข้ามาเลยหลังจากเขาเข้ามาในนี้แล้วเนาะเราจะมาเบิ้งในนี้เนาะในนี้เนาะซื้อซื้อของโทรศัพท์ที่ใช้เนาะเราก็ต้องเบิ้งว่าโทรศัพท์ของเราใช้ยี่ห้ออย่างเนาะถ้าถ้าบ่มีในนี้เนาะซื้อโทรศัพท์ของเราบ่มีในนี้นะ แม่นให้เฮาติ๊กใส่ติ๊กใส่จุดสามจุดน,น้อยๆนี่เนาะเพื่อลบออกนะเนาะเราจะติ๊กเข้าไปในสามจุดนี่เนาะแล้วเฮาก็มากดเส้นนี้เลยเนาะนำออกเลยเนาะนี่เนาะนำออกจากระบบเลยแต่ถ้าว่าเฮาเบิ้งแล้วเนาะอันนี้แม่นซื้อโทรศัพท์ของเฮาเนาะเฮาก็ บเป็นยังเนาะแต่ถ้าถ้าเฮาเข้าไปเบิ้งแล้วมันบบมีซื้อในโทรศัพท์ของเฮาเนาะบมันซื่อของโทรศัพท์เฮาแมนให้เฮากดออกกดออกเลยเนาะถ้าบบสั้นเขาเจ้าจะลวงข้อมูลเฮาได้เนะาะขอกเฮากะฝากแซน้ากันเนาะอันนี้เพื่อเป็นคติเตือนน้ากัน่ะมื่อน,นี้เฮาก็จบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ